นายสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างทักษะ และประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่หอกิตติคุณอำเภอเมืองตาก นายนิยมช่างพาณิชย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายณัฐพล จรัสลพีพงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพล เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง กรมโยธาธิการและผังเมือง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ลงพื้นที่อำเภอแม่สอด ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการลักลอบก่อสร้างเสาสัญญาณสื่อสาร โดยไม่ได้รับอนุญาต ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร นายสวนิชสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการ ขั้นตอนการจัดทำแผนหลักเวทีที่ 2 โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อาคารบังคับน้ำในแม่น้ำวัง จังหวัดลำปางตาก ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสามเงา ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทาน ที่หอประชุมจังหวัดตาก นางชื่นชีวันลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 17 ประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตากครั้งที่ 2/2567 โดยมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายสวนิชสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี 2567 และรางวัลอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติ ระดับประเทศ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ที่โรงแรมรามาการ์เด้น ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ทหารกองกำลังนเรศวร และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประจำจุดตรวจบ้านห้วยยะอุ ร่วมตรวจค้นรถยนต์กระบะขนผักยี่ห้ออีซูซุสีเทาป้ายทะเบียนจังหวัดตาก ก่อนตรวจพบยาไอซ์จำนวน 30 กระสอบ น้ำหนักประมาณ 750 กิโลกรัม และเคตามีน 18 กระสอบ น้ำหนักประมาณ 549 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์คันดังกล่าว รวมมูลค่ายาเสพติดทั้งสองประเภทจำนวนเงิน 545 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาชายซึ่งเป็นคนขับรถนำไปสอบสวนขยายผลที่จุดตรวจบ้านห้วยยะอุอำเภอแม่สอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางวรรฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากเข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมอาสาสมัครเพื่อสนับสนุนพันธกิจสภากาชาดไทยของเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอในพื้นที่จังหวัดตากที่วัฒนาวิลเลจอำเภอแม่สอด นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาในมูลนิธิคุณพุ่มสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการจังหวัดตากให้กับเด็กและเยาวชนผู้พิการจากครอบครัวยากจนและขาดโอกาสในพื้นที่จังหวัดตากที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการกาชาดสร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลาดริมเมยชายแดนไทยเมียนมาหลังมีฝนตกติดต่อกันหลายวันจนทำให้แม่น้ำเมยเอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณตลาดริมเมยและพื้นที่ใกล้เคียง ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสืบชะตาหลวงผู้เกษียณอายุราชการจังหวัดตากโดยมีพระประสิทธิศิลคุณเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสุเมธีธรรมยานเจ้าคณะจังหวัดตากฝ่ายธรรมยุตและพระสงฆ์เถระร่วมประกอบพิธีสงฆ์โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากนายสุรพลวงศ์สุขพิศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการผู้เกษียณอายุราชการหัวหน้าส่วนราชการต่างๆและผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธีที่วัดโคกพลู นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมให้การต้อนรับนายมาซาโตะโอตากะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยและดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้นาริอาต้าตำบลแม่จะเลาอำเภอแม่ระมาดพร้อมด้วยผู้แทนจากโทมัสเอนจิเนียริงและเคียวเซล่าเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการช่วยเหลือที่ประเทศญี่ปุ่นให้การสนับสนุนภายใต้การประสานงานขององค์การ TBC นายสุรพลวงศ์สุขพิศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตากโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมที่หอกิตติคุณ นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาระดับจังหวัดจังหวัดตากประจำปี 2567 ที่สนามกีฬาโรงยิมโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่เด็กเยาวชนบุคคลภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลและได้รับการเสนอชื่อในระดับจังหวัดเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้โครงการต่างๆประจำปี 2567 ที่ห้องประชุมตากสินมหาราช นายสุรพลวงศ์สุขพิศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันประมงแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองบัวใต้ตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตาก นายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดตากประจำปี 2567 ที่โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์นายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับนายธนัททวีเกื้อกูลกิจที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในโอกาสมาเป็นประธานเปิดงาน Creative Space การท่องเที่ยวมูลค่าสูงรวมสินค้าดีบริการเด่นฝีมือเยี่ยมที่หอประชุมจังหวัดตาก นายสวนิชสุริยกุลณอยุธยาเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวจังหวัดตากโดยมีนายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนายแพทย์บรรเจิดนนทสูตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเครือข่ายโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้ง 9 อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช